วันนี้ให้เราอยู่กับตัวเองให้ได้ทุกคนเพราะว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าอะไรจะเปลี่ยนแปลงไป แต่ตัวเราอ่ะจะยังอยู่ตรงเนี้ยนะคะทำตัวเองให้มันเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวันคนที่ดีขึ้นกว่าเก่าคนที่มี จิตใจที่มันดีอ่ะทุกคนนะคะ เมตตากรุณา อุเบกขา มุทิตา สี่สัจธรรมที่เราต้องดำรงในชีวิต นะคะ เพื่ออะไรเพื่อตัวเราเป็นคนดีได้ในแต่ละวันนะคะมันค่อนข้างที่จะธรรมะแต่ทุกคนอะรู้ไหมว่าธรรมชาติ การดำรงชีวิตของเราอะมันคือแก่นของธรรมะนะทุกคน ถ้าวันนี้เราเอาธรรมะมาดำรงมาปรับใช้ในชีวิตของเราได้ เราจะเป็นคนที่มันมีคุณภาพอะ เป็นคนมันต้องมีคุณภาพทุกคนนะคะ ไม่ใช่ เป็นคนไปวันๆมันต้องมีคุณภาพคุณภาพอยู่ที่ไหน อยู่ที่ใจของเรานะคะ กายภาพด้านนอกอ่ะมันเปลี่ยนแปลงเสมอ แต่สิ่งที่อยู่ข้างในของเราอ่ะทุกคนนะคะ มันจะดีกว่าไหมถ้าเราอ่ะมีความเมตตา กรุณา อุเบกขา มุทิตา นะคะ จริยสัจสี่ ให้เราห้านิสัยที่สมองเราชอบเนาะหนึ่งนะคะ ทุกคนค่ะการที่เราทำอะไรแปลกใหม่เนาะหลุดออกมาจาก comfort zone พื้นที่ปลอดภัยของเราทำอะไรใหม่ๆนะคะ ที่เราไม่เคยทำพาตัวเองไปเจอกับ บรรยากาศใหม่ๆ บรรยากาศที่มันร่มรื่นมันเป็นธรรมชาติตอนเช้าอ่ะลิจะชอบเอาสินค้าเอาลูกๆสินค้าเนาะไปถ่ายรูปที่ทางผ่านนะทุกคนมันเป็นที่เที่ยวนะคะเนาะมันดีอย่างหนึ่งอ่ะทุกคนเนาะที่บ้านมันจะเป็นแบบธรรมชาติแล้วสวยมากทุกคนแล้วมันเหมือนกับสมองเราชอบนะคะ สมองของเราคือ อีกหนึ่งที่มันเป็นตัวตนของเรานะคะ ทุกคนค่ะนะคะสองนะคะ ทุกคน เนาะ ฝึกการหายใจหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆแล้วเราจะมีสติเพิ่มมากขึ้นนะคะ ทุกคนค่ะสามนะคะ ทุกคน การออกมาเจอแสงแดดระหว่างวัน6โมงเช้าถึง8โมงเช้านะคะ ทุกคนค่ะพาตัวเองออกมารับวิตามิน B นะคะ ทุกคนค่ะ ให้ตัวเองได้สดชื่น ให้ตัวเองได้มีระบบเผาผลาญที่ มันดีนะคะ ดีท็อกร่างกายตัวเองด้วยแสงแดดเยียวยาตัวเองด้วยแสงแดดจากธรรมชาตินี่แหละทุกคนนะคะ รับรองดีเพราะว่าเลี่ยทำแล้วผิวพรรณสดชื่นขึ้นแน่นอนนะคะ ทุกคนค่ะ3 4ข้อ4นะคะ ทุกคนค่ะการทานอาหารที่มี โปรไบโอติกอย่างเช่นยาคูเนาะที่อยู่ ในที่เราหาได้อะทุกคนเนาะหรือถ้าใคร อยากจะลองกินดีท็อกหรือว่ากินไฟเบอร์ที่มีขายตามออนไลน์เนาะก็ลองดูทุกคนเพราะว่าการดีท็อกลำไส้มันเป็นการรักษาสุขภาพอีกแบบหนึ่งนะคะ ทุกคนแต่วันนี้ถ้าเรามีระบบขับถ่ายที่มันดีอยู่แล้วนะคะ ให้เราไปกินยาคูทุกวันก็ได้ลองดูกินติดต่อกัน 21 วันเห็นการเปลี่ยนแปลงแน่นอน ทุกคนยาคู8 บาทอยู่ในเซเว่นนะคะ แล้วก็โยเกิร์ตพวกโยเกิร์ตที่เป็นธรรมชาตินะเว้นงดน้ำตาลที่มันน้อยๆบอกแต่คนอื่นแต่ว่าลีอะชอบกินน้ำตาลชอบทานชาทุกคน แต่ว่าลีชอบทานชาแต่กินโยเกิร์ตทุกวัน ยาคูทุกวันไม่ใช่โยเกิร์ตนะคะ ทุกคนค่ะเนาะ5ทุกคนค่ะ ฝึกอยู่คนเดียวเนาะทำสมาธิแล้วก็อยู่คนเดียวปลีกวิเวกออกมาบ้างนะมาใช้ชีวิต ให้เวลากับตัวเองบ้าง นะคะ หรือแม้กระทั่งการดูปลาสวยงามเลี้ยงปลาทุกคนซื้อปลาสวยงามมาเลี้ยงที่บ้านปลาหางนกยูงอันนี้มันก็จะเป็นการทำให้เราอะมีจิตใจที่ผ่อนคลายเพิ่มอีกวิธีหนึ่งนะคะ ความสุขง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องไปหาที่ไหนเลยนะคะ เริ่มต้นที่ความรู้สึก ความรักของเรา รักที่เราเป็นเรา แล้วเราจะเห็นตัวเองเพิ่มมากขึ้น แล้วเราจะรู้ว่าเรามีอะไรบางอย่าง มีคุณค่าบางอย่างที่มันอยู่ข้างในของเรานะคะ มันมากมายกว่าสิ่งที่เราเป็นข้างนอกอีกทุกคนนะคะ เพียงแค่เราพัฒนาข้างในจิตใจของเรานะคะ ขอบคุณนะคะทุกคน